ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดในเรื่องของสิทธิมนุษยชน ก็คือจะมาพูดในเรื่องของการละเมิดสิทธิเด็กค่ะ เสียงเล็กๆที่ถูกมองข้ามในสังคมไทยนะคะ ปัจจุบันนะคะการละเมิดสิทธิเด็กนี้เห็นอยู่บ่อยครั้งในสังคมไทย นับวันนะคะจะยิ่งรุนแรงขึ้นและมีการละเมิดในรูปแบบใหม่มากขึ้นจนเป็นภาพที่ชินตากันในสังคมค่ะ ปัญหาการละเมิดสิทธิเด็กนะคะเป็นปัญหาที่ใหญ่เรื้อรังมานานนะคะ แต่สังคมไทยนะคะแทบไม่ให้ความสนใจกับปัญหาเหล่านี้ค่ะ เนื่องจากขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิเด็กว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิมนุษยชนเช่นกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าลักษณะในการละเมิดสิทธิเด็กที่เห็นกันบ่อยนะคะมีอะไรบ้าง ข้อที่1นะคะก็คือการละเมิดทางด้านร่างกายและก็จิตใจค่ะ ในประเทศไทยนะคะ พบว่าเด็กมากกว่าครึ่งของประเทศนะคะ จะถูกทำโทษด้วยการทำร้ายร่างกายและก็การล่วงละเมิดทางเพศค่ะ โดยสาเหตุหลักๆที่ทำให้เด็กถูกทารุณกรรมนะคะ มาจากตัวพ่อแม่เด็กเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ พ่อแม่ที่มีอายุน้อยนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะมีลูกนะคะทำให้เกิดปัญหาครอบครัวขึ้นค่ะ เมื่อมีปัญหานะคะ ก็พ่อแม่นะคะ ก็มักจะหันไปใช้กำลังกับลูกค่ะ สาเหตุที่2นะคะก็คือเกิดมาจากตัวเด็กเองค่ะ ที่เป็นเด็กที่ซนหรือว่าเลี้ยงยากนะคะ จะทำให้ผู้ปกครองไม่พอใจ แล้วก็เกิดการลงมือทำร้ายร่างกายเด็กได้ค่ะ สาเหตุที่3นะคะก็คือเกิดจากสิ่งแวดล้อมที่บีบบังคับค่ะ อย่างเช่นนะคะ ครอบครัวที่ยากจนค่ะทำให้เกิดความเครียดแล้วก็หันไประบายกับลูกได้ค่ะ การใช้ความรุนแรงกับเด็กทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะคะ จะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาในการเจริญเติบโตของเด็กนะคะทำให้มีการพัฒนาที่ผิดปกติได้ รู้สึกขาดความมั่นคงทางด้านร่างกายและก็จิตใจได้ค่ะหวาดระแวงซึมเศร้า และก็ไม่กล้าเข้าสังคม อาจนำไปสู่การใช้สารเสพติด คิดทำร้ายผู้อื่น และก็สุดท้ายนะคะเด็กอาจจะคิดฆ่าตัวตายได้ค่ะ ลักษณะที่2ที่เห็นได้กันนะคะ ก็คือการละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกค่ะ ด้วยปัจจัยหลัก2อย่างก็คือจากค่านิยมและก็อำนาจนิยมนะคะ ค่านิยมก็คือเป็นค่านิยมที่ว่าผู้ใหญ่มักจะอ้างว่าเป็นเด็กควรที่จะเคารพผู้ใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อน ควรที่จะเชื่อฟังผู้ใหญ่มากกว่านะคะ การใช้ค่านิยมที่ผิดๆเหล่านี้นะคะ อาจทำให้เกิดการละเมิดสิทธิเด็กและก็เสรีภาพของเด็กโดยไม่รู้ตัวค่ะ อันเป็นการปลูกฝังทำให้เด็กนะคะ ไม่มีความกล้าแสดงออกได้ค่ะ ปัจจัยอำนาจนิยมนะคะอำนาจนิยมในสถาบันครอบครัวนะคะ จะแสดงให้เห็นในรูปของบุญคุณที่ต้องทดแทนค่ะ อย่างเช่นนะคะ เด็กนะคะควรที่จะมีสิทธิ์เลือกวิชาชีพค่ะ ซึ่งในบางกรณีนะคะ พ่อแม่ค่ะมักจะใช้อำนาจในการที่จะบังคับลูกให้ศึกษาวิชาชีพตามที่ตนคิดว่าดีแล้วก็อยากให้ลูกประกอบอาชีพนั้นๆค่ะ โดยที่ว่าไม่ได้คำนึงถึงความถนัดหรือว่าความชอบของลูกเลยนะคะ ซึ่งเป็นการนำไปสู่ภาวะความเครียดที่เกิดขึ้นต่อเด็กได้ แล้วก็อาจนำไปสู่การหลุดออกจากการระบบการศึกษาได้ค่ะอำนาจนิยมในสถานศึกษานะคะ จะแสดงให้เห็นในรูปของการขัดเกลาทางสังคมค่ะ ก็คือจะปลูกฝังให้เชื่อฟังผู้ที่มีอำนาจโดยปราศจากการตั้งคำถามทำให้เด็กไม่สามารถใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ค่ะ ที่3นะคะก็คืออำนาจนิยมในสังคมค่ะ การแสดงออกทางการเมืองมักจะเกิดจากรัฐนะคะ โดยที่รัฐนะคะจะใช้กฎหมายปิดกั้นการแสดงออกทางการเมืองของเด็กค่ะ จากการที่เราได้ฟังการละเมิดสิทธิของเด็กไปแล้วนะคะ แล้วอะไรกันคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรจะได้รับนะคะ เด็กนะคะควรที่จะมีสิทธิที่จะมีชีวิตรอดได้ค่ะควรที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองอย่างเหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่มีคุณภาพต่อไปได้ค่ะ สิทธิที่2นะคะก็คือสิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องคุ้มครองจากความรุนแรงทุกรูปแบบทั้งทางด้านร่างกายและก็จิตใจค่ะ ต้องไม่มีเด็กคนใดนะคะ ได้รับการทรมานหรือว่าถูกปฏิบัติลงโทษที่โหดร้ายโดยไร้มนุษยธรรมนะคะ รัฐต้องประกันการคุ้มครองดูแลอย่างเหมาะสม โดยที่ไม่เลือกปฏิบัติ ตามภูมิหลังของเด็กนะคะ สิทธิที่ 3 ค่ะ ก็คือสิทธิที่จะได้รับการพัฒนาค่ะ เด็กทุกคนนะคะควรที่จะได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ และก็รัฐนะคะต้องประกันสิทธิของเด็กที่จะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันค่ะ สิทธิที่ 4 ที่เด็กควรจะได้รับนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วม สามารถที่จะแสดงออกความคิดเห็นได้อย่างเสรีในสังคมค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ส่งผลกระทบและประโยชน์ต่อตัวเด็กเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กทุกคนกว่าจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้นะคะ ต้องการการพัฒนาทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจควบคู่กันไปค่ะ ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่อยากเป็นที่รักของคนอื่น แล้วก็ไม่มีเด็กคนใดที่ไม่อยากมีอนาคตที่ดีแล้วก็สดใสค่ะ ทุกคนล้วนอยากประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นการเคารพสิทธิเด็กถือเป็นการช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีและเหมาะสมอย่างที่ควรจะเป็นให้กับเด็กได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ